E P หก มันเป็นส่วนหนึ่งของงาน จริงๆนะ
อะแฮ่มอะแฮ่ม อะแฮ่มอะแฮ่ม พี่สุดหล่อคะ พี่สุดหล่อ มีอะไรสู่รู้ หล่อนก็รู้นะยะว่าฉันเป็นตุ๊ด จะมาอะไรกับฉัน ไม่ต้องมาอ่อยฉันตอนเช้าหรอกอย่า คือเมื่อเช้าอ่ะ สู่รู้ว่ามาทำงานเกือบสายแล้ว ยังไม่ได้ซื้ออะไรมากินเลย หิวหิว พี่มีอะไรให้สู่รู้กินบ้างไหมอ่ะ แหมต้องมาเดือดร้อนตุ๊ดอย่างฉันแต่เช้าเลย เดี๋ยวขอหาก่อนนะว่ามีอะไรหรือเปล่า อ่ะเอาไป ฉันเจอแล้วห่อหนึ่งเป็นคุกกี้ ซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แต่สภาพถุงยังดีอยู่เลย เอาไปกินแล้วกัน ขอบคุณค่ะเจ้ สู่รู้ว่าแล้วว่าเจ้ต้องหามาให้สู่รู้ได้ สมแล้วแหละที่สู่รู้วางตำแหน่งไว้ให้เป็นว่าที่สามีในอนาคต อย่ามาพูดอะไรขนลุกอย่างนั้นนะยะ ได้ขนมแล้วก็กินไปแล้วนั่งเฉยๆอย่าหาเรื่องหาราวอีกล่ะ ฉันจะตั้งใจทำงาน หึ หึ คนเรานี่นะ ดูแต่หน้าไม่รู้ใจหรอก หล่อนเป็นอะไรของหล่อนอีก ลมบ้าหมูกำเริบหรือไงยะ เจ้ดูสิ ขนมหมดอายุไปเป็นอาทิตย์แล้วอ่ะ เอามาให้กินได้ยังไงอ่ะ ดีนะ เขาบาปหนาเขาเลยไม่เป็นอะไรอ่ะ ถ้าเขาเป็นคนดีอ่ะ ป่านนี้เขาท้องเสียตายไปแล้วไหม โอ้โอ้น่าน่าเจ้ก็ไม่รู้ก็เจ้ก็บอกอยู่ว่าซื้อมาหลายอาทิตย์แล้ว เออ กินกินไปเถอะ คนอย่างแกไม่ตายง่ายๆหรอก
หนึ่งอาทิตย์ผ่านไป
สวัสดียามเช้าค่ะคุณขั้นเทพ เพลินดิฉันเดินผ่านมา ก็เลยเอากาแฟมาฝากค่ะ
ขอบคุณครับ แต่ผมไม่แดกครับ มาทำไมครับ อันนี้มันไม่ได้ทางผ่านนะครับ ผมนั่งอยู่ท้ายซอยนะครับ คุณมานี่ต้องมีอะไรแน่ๆเลย
ไม่ทานก็ดีค่ะ เดี๋ยวดิฉันเอากลับ แล้วก็อย่ามองดิฉันด้วยเจตนาในแง่ลบนะคะ ดิฉันเดินมาเนี่ย ดิฉันมาคุยเรื่องงานค่ะ ดิฉันซีเรียส
ไม่ต้องเอากลับวางไว้นี่ เดี๋ยวกูแดกเอง มาทำไมมีอะไร หน้ามึงไม่มาคุยเรื่องงานหรอก
เอาแบบเป็นการเป็นงานนะคะ มีขนมอะไรให้กูแดกบ้างไหมคะ เผอิญไถตุ๊ดข้างๆแล้วไม่มี
นี่กูเพิ่งรู้นะว่างานมึงคือการไถ่ขนมชาวบ้านเนี่ย เดี๋ยวรอแป๊บนึงกูขโมยของลูกมาเดี๋ยวหาก่อน อ่าเอาไป ไม่จำเป็นไม่ต้องเดินผ่านมาแถวนี้จ้ะ เกะกะ
กราบขอบพระคุณค่ะ โอกาสหน้าจะมาใช้บริการใหม่นะคะ ไปละ แจ้กินขนมเปล่า เขาเดินไปอยู่ดีขั้นเทพก็เอาขนมมาให้เขา กินด้วยกันไหม หล่อนกินไปคนเดียวเหอะอย่าเดี๋ยวงานฉันไม่เสร็จ นี่ก็ขยันไถขนมเขาไปทั่วเลยนะหล่อนวันวันหนึ่งเนี่ย เจ้ก็พูดน่าเกลียดเขาไม่ได้ไถใครซะหน่อย เขาให้มาด้วยความเสน่หาต่างหาก นั่งกินขนมไปทำงานไปดีกว่า ตายอะไรของมันอีกเนี่ย หาเรื่องหาราวทั้งวัน เป็นระยะหล่อนผัวทิ้งหรือว่ายังไง เจ้กับไอ้ขั้นเทพอะต้องมาแกล้งสู่รู้แน่เลย เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็คุกกี้หมดอายุ แต่รอบนี้มันหนักกว่ารอบเก่าอีกนะ ขนมขบเคี้ยวบ้านไหนวะหมดอายุมาตั้งเป็นปีอะบ้าหรือเปล่าแกล้งกันชัดๆอะ อย่าบอกนะยะว่าหล่อนกินเข้าไปแล้วเนี่ย ยังไม่ได้กินเลยดีนะ สู่รู้เอะใจอะเลยดูถุงก่อน ประสบการณ์มันสั่งสอนไว้ นี่แหละนะที่เขาเรียกว่าเวรกรรมตามสนอง เดินไถขนมคนอื่นเข้าไปทั่ว เจ้ไม่ต้องมาซ้ำเติมเลย แค้นนี้ต้องชำระ คำคมวันนี้คือ คนอ่อนแอจะแก้แค้น คนเข้มแข็งจะให้อภัย ส่วนคนฉลาดจะไม่ใส่ใจ